พระพุทธเจ้าตรัสว่า ตถาคตจะบังเกิดขึ้นหรือไม่บังเกิดขึ้นก็ตามธรรมธาตุนั้นย่อมตั้งอยู่อย่างนั้นเทียว คือความตั้งอยู่แห่งธรรมดาคือความเป็นกฎตายตัวแห่งธรรมดาคือความที่เมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น คำถามบางคำถามพระพุทธเจ้าไม่ตอบไว้ นะ และอริยบุคคลก็จะไม่สงสัยคำถามที่พระเจ้าไม่ทรงพยากรณ์ และไม่คิดจะพยากรณ์คำถามที่พระศาสดาไม่พยากรณ์ เพราะอะไร เพราะรู้เหตุของทิฏฐินั้น รู้จักทิฏฐิเหตุเกิดทิฏฐิความดับทิฏฐิและปฏิปทาให้ถึงความดับแห่งทิฏฐินั้น ก็จะไม่สงสัยอะไร นะ นี้แต่จะสร้างเหตุเพื่อการหลุดพ้นจากทิฏฐิ ออกจากทิฏฐุปาทานอุปทานในทิฏฐินั้น เพราะรู้ว่าทิฏฐิเป็นเหตุให้เกิดภพชาติชรามรณะต่อไป อย่างนี้ต่างหาก ไม่งั้นวิจิกิจฉาก็จะพุ่งรุมเลยอยู่อย่างนี้สร้างภพตลอด ทุกครั้งที่โยมมีความสงสัยนั่นคือโยมคิด ทุกครั้งที่โยมคิดคือโยมกำลังสร้างภพ นะชาติชรามรณะก็จะตามมา สัตว์นั้นจะหลุดพ้นจากความแก่เจ็บตายไม่ได้ เมื่อโยมหลุดพ้นจากความแก่เจ็บตายไม่ได้ก็ต้องมีสักภพชาติหนึ่งที่โยมจะต้องไปเกิดในนรกในสารเปรตวิสัยอีกรอบนึง นะ อย่างเนี้ยเรามาพ้นนรกกันดีกว่าเข้านิพพานดีกว่า ดีกว่าไปวนเวียนอยู่กับทิฏฐิต่างๆ